สวัสดีเช้าอังคารเดือนตุลาคมนะครับ วันที่ สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับเราจะมาวางแผนเทรด ในระบบของตัว Fusion เรามาดูเทคนิคการใช้ตัวระบบของตัว Fusion กันนะครับ มาดูทองคำก่อนนะครับ ทองคำนี้ เมื่อวานนี้ยังมีเป็นหน้า sell นะครับที่เราเน้นในการเทรดฝั่ง sell ด้วยสัญญาณที่ทำ swing lower low ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วขึ้นไปมีสัญญาณ sell ตรงนี้ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เราสามารถที่จะเข้าสัญญาณ sell ทองคำณจุดนี้ได้นะครับ แล้วก็ลงมาทดสอบ swing low ตรงนี้นะ เราจะเห็นนะครับว่าทองคำนั้นเกิดกรอบ sideway ของเมื่อวานนะครับ จังหวะที่เป็นกรอบ sideway เนี่ย เราอาจจะต้องเล่นตามแรงโครงสร้างของตลาดก็คือแรง ฝั่งขายเป็นหลักนะครับด้วยสัญญาณของตัวโมเมนตัม ดังนั้นทองคำนะครับตอนนี้เป็นกรอบ sideway ที่เราเห็นอยู่ ในเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ ถ้าเราจะเทรดทองคำนั้น เราก็จะเน้นในฝั่งของแรงโมเมนตัมที่อยู่ด้านล่างก็คือสัญญาณ sell นั่นเอง วันนี้เราจะเน้นเรื่อง sell เหมือนเดิมนะครับจนกว่าทองคำนั้นอาจจะสร้างโครงสร้างใหม่ ให้เราเห็นว่าเกิดทำ swing high ขึ้นไปแบบนี้นะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยน หน้าเทรดเป็นฝั่ง buy แต่ถ้าทองคำยังทำ swing high ที่ยังไม่สูงกว่ากรอบแนวต้านชุดนี้นะครับเรายังมองเป็น ฝั่งหน้า sell อยู่นะครับเราเล่น sell อยู่ ดังนั้นวันนี้นั้นแผนเราก็คือเราจะรอจังหวะ sell และถ้าทองคำทำ swing low ลงมาใหม่แบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ได้โดยที่มาเบรกแนว รับที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้าแปดหก นี้ได้เมื่อไหร่นะครับทองคำก็จะเป็นแนวโน้มเทรนขาลง ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอาจจะทำทรงแบบนี้ลงไปได้นะครับ ตรงนั้นทองคำวันนี้เรายังมองหน้า sell อยู่แต่เราจะเล่นในกรอบของ sideway แล้วก็ต้องดูโครงสร้างที่เขาจะสร้างต่อไป เพราะเมื่อวานนี้ได้ทำกรอบ sideway ทิ้งเอาไว้นะครับ ตอนนี้เราให้แรงของตัวโมเมนตัมเป็น ตัวชี้นำแล้วนะครับก็คือรอจังหวะ sell จากตัวของ confirm นั่นเองนี่คือแผนของทองคำในวันนี้นะครับในการเทรดในระบบของตัว Fusion มองหน้า sell เรามาดู ยู เอส ดี เจ พี วาย ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นที่ชัดเจน เมื่อวานนี้นะครับตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นมีจังหวะในการเข้าเออ ตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราเล่นฝั่งหน้า buy อย่างเดียวนะครับณช่วงเวลานี้เราจะเห็นนะครับว่าตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยเมื่อวานนี้จุดนี้เป็นจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ซึ่ง มีสัญญาณปุ๊บเขาก็วิ่งไปจนสุดเทรนเลยนะครับที่พันจุดนะครับตรงนี้ขึ้นไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นค่อนข้างที่จะทำเทรนได้ดีมาก และเป็นสัญญาณที่ เข้าเทรดได้ดีมากตามสัญญาณในตัวของ confirm นะครับ วันนี้ตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นเราก็ยังมองแนวโน้มในฝั่งที่เราเล่นฝั่งสัญญาณ buy อยู่ เราจะสังเกตนะครับว่าตัวสัญญาณระบบของตัว Fusion นั้นเนี่ย มันเกิดการทำ swing high ไปเลย ยังไม่เกิดการทำ swing low มา เพราะฉะนั้นจุดแนวสำคัญของตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้นยังอยู่ในกรอบ นะครับที่ราคาที่เป็นแนวรับสำคัญอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง จุดห้าศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าศูนย์ อยู่ ครับเราจะต้องรอนะครับให้เกิดการทำ swing low ลงมาก่อน แล้วหาจังหวะ buy ณเวลานี้นะครับด้วยสัญญาณที่ มีแรง ซื้อขึ้นไปเยอะมาก ถ้าเรามองในส่วนสัญญาณของตัวโมตัวของ confirm เนี่ยเราเห็นว่าเช้าเนี้ย ยู เจ เนี่ยนะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยมีสัญญาณ buy ตรงนี้ แต่ด้วยที่มันทดสอบ swing high ของตัวมันเองเมื่อวานนี้อาจจะยังไม่ขึ้นก็ได้ เพราะนั้นเราลองรอ confirm ก่อนนะครับ ลงมาอีกนิดนึง รอให้ลงมาอีกสักหน่อยเพื่อได้ราคาดีๆนะครับ อาจจะเป็นจุดแถวแถว แนวรับเส้นแนวรับสีเขียวตรงนี้ที่ หนึ่งหนึ่งสองจุดแปดเจ็ด ก่อนก็ได้นะครับ รอดูก่อน หรืออาจจะเข้าเทรดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ เอส แอล นั้นเราก็ต้องอยู่ในกรอบ ที่เขาสร้างแนว เส้นแนวรับชุดนี้เอาไว้เพื่อหลุดนะครับ เราจะได้คัดจังหวะคัดทิ้งตรงนี้ได้นะครับ ที่ประมาณ ห้าร้อย จุด แต่ถ้าเราไม่รีบนะครับ เราอาจจะรอสวิงลงมาก่อน ครับ ให้เขาทำขึ้นลงมาอีกสักนิดหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะ buy ก็ได้นะครับ หรือเราจะอาจจะเปิดไม้เล็กๆ ทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ หลอดเล็กๆ เพื่อ buy เอาไว้แล้วก็มาเปิดเพิ่มข้างล่างก็ได้ มันเป็นแผนเทรดเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย เรายังมองหน้า buy อยู่ แล้วมีความสำคัญอยู่ที่ swing low หนึ่งหนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับ ชุดนี้ทั้งหมด นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย จุดมันก็เยอะอยู่ เราต้องรอทำโครงสร้างก่อนนะครับ ไม่นั้นเราอาจจะ ติดในจุดของเทรนที่เขาพักเทรนได้นะครับ แผนวันนี้นะครับ ยู เอส ดี เจ พี วาย นั้น เรายังมองฝั่งหน้า buy อยู่นะครับ เรามาดู จี บี พี ยู เอส ดี ตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้นเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ เรามองฝั่งหน้า buy นะครับ ฝั่งหน้า buy ไว้ มีสัญญาณในการเข้า buy อยู่ชุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่าชุดนี้ นะครับ ตัว confirm เนี่ยมีสัญญาณ buy เข้าชุดนี้นะครับ เอส แอล ก็อยู่ประมาณ สองร้อย จุด อ่า เอส แอล สำคัญเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ราคานะครับ ที่ราคา ตัวที่ หนึ่งจุดสามห้าแปด ตรงนี้ แล้วเขามีสัญญาณ buy แล้วเขาขึ้นไปทำ swing high ใหม่ได้สำเร็จ นะครับ อพอทำ swing high ใหม่แล้วเขาลงมานะครับ ลงมาตรงจุดนี้ แล้วมีสัญญาณในการเข้า buy ชุดนี้อีกหนึ่งครั้ง นะครับเขาวิ่งขึ้นไปทำ swing high แต่ swing high ตัวนี้สังเกตว่าไม่สูงกว่าตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี เนี่ยเกิดการทำสัญญาณ swing low ลงนะครับ ซึ่งนะครับเกิดการทำ head and shoulder ชุดนี้เล็กๆนะครับใน time frame เอ็ม สามสิบ เราเห็นนี่คือไหล่ซ้าย อันนี้คือหัวแล้วนี่คือไหล่ขวา แล้วสามารถ break neckline ชุดนี้ลงมาได้ แล้วเกิดการทำโครงสร้างของ ระบบใหม่ก็คือเกิดคำเกิดการทำโครงสร้างเทรนขาลงให้เราเห็นอย่างชัดเจน ก็คือทำ high ทำ low ทำ lower high แล้วก็ทำ lower low ลงมาได้แบบนี้ นั่นคือการยืนยันว่าตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้น เป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแล้ว เพราะฉะนั้นตัว จี บี พี ยู เอส ดี นั้นเราจะเล่นฝั่ง sell อย่างเดียวแล้ว โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ราคานี้นะครับ แนวต้านสำคัญนั้นจะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามหกห้า เพราะฉะนั้นตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี นั้นจะต้องไม่ขึ้นทำ swing high ที่สูงกว่า swing high ก่อนหน้า ราคานี้สวิงนี้นะครับ วันนี้อาจจะเกิดการทำสวิงชุดนี้แล้วเกิดการลงทำ low ใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นตัวของ จี บี พี ยู เอส ดี ในระบบของตัว Fusion นั้น เรามองหาเล่นจังหวะ sell นะครับ เรามาดู อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จากเมื่อวานนี้นะครับ ที่เรามองเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ชุดนี้มีสัญญาณในการเข้า buy นะครับและสัญญาณนั้น เกิดขึ้นไปทำ swing high แล้วไม่สามารถผ่านลงไปได้นะครับ ขึ้นไปทำร้อยกว่าจุด นะครับก็โดน เอส แอล และ ที เอส แอล ของเราไปนะครับในการเทรด เสร็จแล้วลงมาทำนะครับตัว low ใหม่นะครับ ตัว low ใหม่นี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มที่ บ่งบอกว่าจะเป็นแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ ก็เกิดความผันผวนของตลาด ซึ่งความผันผวนของตลาดคือขึ้นไปทำ swing high แล้วทำ lower low ใหม่ นั่นหมายความถึงว่าตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ ตรงจุด swing low ว่า low ตัวเนี้ย มันเกิดทำให้โครงสร้างแนวโน้มที่เรามองเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะถูกทำลาย ดังนั้นเราจะต้องรอ swing high ขึ้นไปก่อน แล้วดูว่ามันสามารถทำ swing high ที่สูงกว่า swing high ก่อนหน้าได้ไหม แล้วเมื่อวานนี้นะครับเขาไม่สามารถทำ swing high ที่สูงกว่า swing high ก่อนหน้า แล้ววันนี้สามารถลงมาทำ swing low ที่ต่ำกว่า swing low ก่อนหน้า แบบนี้ได้ เราจะมองตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เนี่ยเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงแล้ว โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ swing high นี้นะครับ ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปดสาม ดังนั้นตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นั้น เรามองแนวโน้มของเทรนขาลง เราจะดักจังหวะ sell ตามสัญญาณเทคนิคของตัว Fusion ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เราเล่นฝั่ง sell นะครับ สรุปนะครับใน สี่ คู่เงินหลัก และตัวอย่างการใช้เทคนิคของ Fusion นั้น ตัวทองคำเรายังมองเล่นฝั่ง sell อยู่นะครับ โดยอยู่ในกรอบ sideway ลดความเสี่ยงลงมา ตัว ยู เอส ดี เจ พี วาย เรายังมองเล่นฝั่ง buy ตัว จี บี พี ยู เอส ดี เรารอเล่นฝั่ง sell นะครับ ตัว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี เรารอเล่นฝั่ง sell นะครับ ทั้งหมดนี้คือการวางแผนเทรดและเทคนิคการใช้ระบบ Fusion แล้วเราเดี๋ยวเรานะครับ พอสัญญาณการเทรดมานะครับ ถ้ามีสัญญาณในการเทรดทั้งสี่คู่เงินนี้มานะครับ เราจะส่งสัญญาณเทคนิคการเทรด Fusion ไปในห้องไลน์ทุกกลุ่มนะครับ ทุกกลุ่มของทาง Forex Model และทาง Inno นะครับ สามารถนะครับดูสัญญาณ Signal และตัวอย่างเทคนิคการใช้ Fusion ในห้องไลน์ต่างๆของทาง Modern แล้วก็ตัวของ InnoTrade ได้นะครับ